ถึงหมอชิตแล้วค่ะ ถึงหมอชิตแล้วจ้า ถึงสักที หมอชิตแล้วจ้า ฮะ ทางไหน แม่นจ้า
ลงไปไหน ลงไปไหน ไปไหนครับ
หนุ่มไหน หนุ่มไหนคะ
หนูแล้วล่ะ
อ๋อ หนู หนูมีคนมารับแล้ว เขาถามว่าหนุ่มไหน สวัสดีค่ะ สวัสดี โอ้ย เมื่อยหลาย อุ๊ย มันสิบ่อันนั้นบ่ บ่เป็นหยังนะ
มา มา เป็นหยังดอก
ขอบคุณหลายๆ โอ้ย ลงถีบลงแดดเนาะ
บ่ได้มาโดนหรอแม่
เฮ้ย ทำไง มีคนมารับเฉยเลยค่ะ เดิกดื่นก็มีคนมารับเฉย ขอบคุณหลายๆ เด้อ เสียสละมาตั้งเดิกดื่น
มาสองคน
แม่นบ่ สวัสดีจ้า เพิ่นสิอันพาไปส่งอันของให้หลานซะก่อน อันนี้จักว่ามันเน่าแล้วบ่จัก FC มารับแล้วก็สิไปส่งอันนั้นให้หลาน ตกลงทางไหน โอ้ย ลอย
เขาถ่ายอยู่อีกก็ไม่มัน
โอ้ย ฮอดกรุงเทพ กรุงเทพฯ เลยเด้อพี่น้องเอ๋ย ข้าพเจ้ามาฮอดกรุงเทพฯ แล้วเด้อ อย่าคือฝันนี่แหละ ฝันแบบบ่ได้นอน มันก็ย่างมารับพี่จนข้ามฟากมาค่ะ ฟัง เออเนาะ เขาจะไปเอาบ่ได้มาจอดมันก็เลยเป็นงงๆ อ้าย ถึงสักทีนะ ถึงรถแล้วค่ะ ฉันฝันเหรอเนี่ย ที่นี่คือที่ไหนอ่ะ
เป็นเจอำมาลาสะสมมันทะเบียนรถ FC อยู่เลย
เหรอ ขอถ่ายได้ไหม 6829 มันออกแล้วฮานอย
เอาตัวถึงนะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
กระเป๋าเอาไว้ข้างกันเลยเนาะ
ฮอดร้านสาวแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกสาวยายนี้นี่แหละเนี่ยใช่อยู่ในนี้บอก
เอาลูกสาวยายนี่บ่
ใช่ แม่นี่แหละทำงานอยู่นี่หลายปีแล้ว หายเข้าไปจังมีอหย่างเน่าอีนางเน่าก็แล้วแต่นะไปบอกแม่มึงให้ถือมา <laughs> ถือมาหอดซ้ำนี่ เอาส่งให้หลานแล้วพี่น้องเอ้ย แน่สิได้โทรหาอันพี่อันนั้นอีกก่อน
เอาไปต่อเลยบ่
เพราะว่าเพิ่นสิมารับเอาอยู่แถวเอกมัยเดี๋ยวโทรหาเพิ่นก่อน
จะมารับไปทางพัทยาอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวโทรหาเพิ่นก่อนเด้อจ้ะ
เราจะมองเห็นเหรอ
ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร นางสีฮอดกทมแล้วค่ะพี่น้องค่ะมี FC มารับเป็ดส่งพัทยาต่อนะพี่น้องเอ้ยโอ้ยจะเป็นบุญมึงหลายนี่อีลิซี่ ขอบคุณหลายๆนะคะที่มารับ นางงาม <laughs> นางงามไปหมด เดี๋ยวจะโทรหาอันสามผีซะก่อน บ่แม่นนอนกลนอยู่บ่ค่านั่ง สองมื้อสองคืนแล้วว่าซั่น โทรจักสิรับหรือบ่นะคะแต่เก่านางบ่ได้รับนะ วิวเลยขับเร็วๆแล้วก็แวบลง ตกใจ
หนึ่งอยากไปเที่ยวบ้านเจ๊เหมือนกันหนึ่งอยากไปนั่งริมแม่น้ำโขงที่พวกเจ๊ไปนั่งกันอ่ะที่มันเป็นแพอ่ะ
อ๋อที่สวรรณเขตใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่ได้เคยไปหรือเปล่ายัง
เอาเจ๊ไม่เคยไปเหรอ
ไม่ใช่ของคนหนึ่งยังไม่เคยไปหรือว่าไปเคยไปมาแล้ว
หนึ่งไม่เคยไปหนึ่งเคยไปแต่เวียงจันทร์
อ๋อ สวรรณเขตยังไม่เคยไป
ใช่ครับเคยไปแต่เวียงจันทร์
อ๋อ ไป
หลายปีแล้ว
อ๋อ อันนี้เห็นช่วงนี้เขาไปหลวงพระบางกันเห็นอยากไปอยู่หลวงพระบาง เขาบอกมันสวย แต่ถ้าปักเซก็ยังไม่ได้ลงใช่ไหม
ไม่เคยเลยครับ
อ๋อ
ไปเวียงจันทร์อย่างเดียว
ขนาดเมืองหลวงของตัวเองยังไม่เค
เลยเหรอ
<laughs> ยไปมันก็ตั้งนานแค่ไปทำพาสปอร์ตเมื่อก่อนทำพาสปอร์ตอยู่ที่เวียงจันทน์เขายังไม่ได้มาทำที่สวรรณเขต
อ๋อ สวรรณเขตคือภาคอะไรเจ๊ภาคกลาง
ภาคกลางเวียงจันทน์ก็ภาคกลางเหมือนกันแต่ว่าสวรรณเขตภาคกลางตอนใต้ตอนล่างจ้ะ
ตอนล่าง อืม
นึกว่าจะมีแต่เรา
อะไรนะ
นึกว่าตอนนี้จะมีแต่เรา
เออแล้วมันไม่มีเลนไงมึงเข้าใจป่ะแล้วกูก็
อ่า
มันใช
กลัว่ว่าข้างหลังเขาจะมาแล้วอะไรยังไงอย่างเงี้ย
นี่กลางวันนี้มีเป๋
หลังจากนั้นก็โดน ติดมาโดยตลอดแล้วก็เริ่มมาเห็นเจศรีเริ่มเห็นเจ๊พอลล่าเริ่มเห็นเจ๊เจี๊ยบ แล้วก็เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเนี่ยทุกวันเนี้ยกูดูยูทูบเบอร์ประเทศลาวกูอยากไปประเทศลาวมากๆเลย
ยูทูบเบอร์บ้าๆบอๆอันที่ดูกันยังหัวเราะกัน
พวก
จริงๆด้วยสเนล ติดแก้ว
ถึงแล้วพี่น้องจ๋า คุณ คุณหนึ่งมาส่งถึงพัทยาเลย แต่อาจจะมืดๆหน่อยนะคะ รอให้นางสามนางลงมา แต่นางอำมาลาหลับ โอ้โห ยังมีโจ๊ะโจ๊ะอยู่ทางนั้น
ขึ้นห้องไม่ได้
หากันแล้ว เห็นแวบๆ อ้าว ผีตัวนี้คือตังกะตะกี้คือว่าแม่มาร ท้องนางคือแวบล่ะคะ นางมากินอาหารทะเลเลย ท้องสู้ เสียงดังได้บ่ดี เฒ่า อีตะหลอน อีไตเปื่อย มึงมาเห็นหยังอยู่นี่ กูบ่เห็นหนังหน้าผีมึงนะ เห็ดปวกนี่สิได้คะ ก็ไปหา
แกง
โอ้ย กูบ่เห็นหุง
หอบอะไรมาเยอะแยะเลย
นี่ไง โพ่น คนเก่งกับคนส้มโอ แต่อาจจะบ่เห็นนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้เปิดแฟลช จะได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ คุณเก่ง
ว่าจะมารับผี
มารับมาส่งไกลนะ
เห็นผีบ่ชัดพี่น้องเอ้ย ยังไงก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณ เบิ่งแหน่สู ทั้งมาส่ง ทั้งมารับ ทั้งอีหยัง มึงได้ กูได้ของเต็มอยู่นี่ <laughs> จุมา
ก็ฝากไปนะ ก็ขอบคุณจ้ากระเป๋าสวย
ๆ กระเป๋า
โอเค ขอบคุณหลายๆ เดินทางขับรถดีๆเด้อจ้า สวัสดีคุณส้มโอ เฮ้ย จ้า ขอบคุณหลายๆ สู้ ป๊าด เขาเจ้าไปรับดูดอีหยังอันนี้ อีขวง ป๊าด อำมาลาหลับ สุกุ กูเลยสิไห้
เป็นหยัง
เอ้า
สรุปแล้วคนหนึ่งไปรับถึงพัทยาพี่ ว่าแล้วตัวเป็นละ
ค่ะคุณแม่
จองโรงแรมใหม่
อ้าว อันนี้คืออะไรอ่ะ ชุดหากูคือแหล่แท้
ลูกสาว
คนนี้เหรอที่ไปจอง
เออ
อ้าว ยังไม่ปิด คนนี้เหรอที่จองโรงแรมให้
ใช่
แกอยู่กรุงเทพเหรอ
อยู่พัทยา
อ้าว คือแกสมัครจากกรุงเทพเหรอ
เขาอยู่พระราม 2
อันนี้ไม่ใช่นะ อ่ะ
คนนี้แหละ
เมื่อก่อนเขามาทำงานที่นี่
เออ
คนจองโรงแรมตัวนี้ให้
อะไรมาก็บอกว่าแกจะกลับกรุงเทพเลย
เราซื้อที่ไหนซื้อนี่กันดี
ลูกค้า กี่โมงแล้ววะ
ตีสองกู
ส่งข้อความไปบอก
อีพี ปาดสู
เฮ้ยพีอยู่ไหนไป นี่อยู่ห้อง
สมาเลิศมาหรูเธอสู
หลับ
ไอพีมันอยู่ห้อง
กูคือบ่ว่า
มันผลักลงมาแล้วก็นอนหลับนอนเถียง
โอ้ย
กำลังเสี้ยวก็ตลอดไป ตัว
ใส่สูห้องอีพีน่ะ
อันนี้ข้างหลังนะ
ฮะ นี่
เออ มันถอดเสื้อผ้านอก
ป่าว่าไง
อีพี
แกะงานเขา
อีอำมาลา
เฮ้ยส้มส้ม
มึงล่ะนั่น เฮ้ยมึงหน้าซีดจัง มึงเป็นบานอนว่าโอ้ยอ่านผ่าขาวห่อกูว่าไม่ห่อศพ
หลายสิแล้ว
โพดโพสู้ ปาดกูนั่งรถทรหดอดทน
นั่งแต่
ไหวปะ
สุด
บอกสิจองตัวบินให้ก็บ่เอา
ไม่เอาค่ะนั่งรถได้หลายคลิป
มันคุ้มเลยสู้นะว่ากอบโกยว่าสัตว์วิ่งเท้าแล้วผมไปเวียนอาถรรพ์เลย
มัน สูมันนั่งรถมันยังมีเวลา
สู้กับคุ้มสู้คุ้มเที่ยวอันเด
เนาะ มันนั่งรถมันยังมีเวลา
สู้จะเฝ้าใส่นางเถ่าม่านขึ้นอยู่บ่คะ
เออ
น่ะสู้สมว่านางอันน้ำหนักขึ้นอะไร
เออ โอ้ ขึ้นนะดินั่นน่ะ
ยัง
หิวข้าว
น้ำบ่
น้ำรถเถอะค่ะน้ำรถเถอะ
มึงฟีดยังไง
เอาน้ำเพิ่นให้แต่ว่าบ่ทันได้กิน
ฟีดยังไง บอล
คืออะไรกินเออ
เขาเสียปากไปสิ
พอดีแล้วกูหิว ป้าดอย่าเฝ้าเปิดโทรทัศน์นั่นสิเปิดเฮ็ดหยัง
ปิดหรือเปล่า เป็นยัง
เออ
เป็นหยังก็เปิด
ป้าดสู่ห้องนะมีห้องครัวนำพร้อม เลิศโลสแมนแตน และสิต่ออยู่นี่นะอีกจักคืนนี่นะ ป้าดแล้วก็คุณอัน คุณเอ็มไปรับอยู่หมอชิต ย่างหากันว่าซั่น โพดโพ
มันจะได้เจอกันบ่
เอาสิแต่หนักกระบฏตัดเป็นจุดนะฮะไปสัญญาหักกันกระบะเราลงไปปักไก่สันจิมือ
ตายแล้วพี่น้องค่ะเห็นพวกผีแล้วค่ะเห็นพวกผีแล้วค่ะ
สันจิเมื่อย
โพดโพ บ่เห็นกันประมาณอาทิตย์หนึ่งกันยังเป็นผีคือเก่ายังเป็นผีคือเก่า
ก็บ่ได้งามขึ้นแล้วเนาะ
ใส่มึงขาว
ใช้เป็นพีคือเก่า
มึงขาวขึ้นแล้วบ่
โว้ย
เอ้าคุณ
มาเที่ยวทะเลไปใส่ข้าว กระโดดน้ำทะเลมือเดียวกันแหละ
อีนี่มันขาวขึ้นกว่ากูแล้วบ่ เออนั่นได้ม่านขึ้นอยู่ได้อีห่ามึงเอาน้ำเกลือฮุกหลายๆ พี่อยู่ลุ่มพี่ขาวๆนี่ขาวๆนี่ขาวๆลุ่มสุดค่ะกดเขาอีกแห้งแต่สนมันคือบ่ออกล่ะคะเออโอ้ละเนาะโอ้ยทางนี้ห้องนอนนะห้องนอนนางพลานะ
ไม่ได้นะ
อือหือนี่กระจกถึงแล้วค่ะพี่น้องเอ๋ยโพดว่าห้องค่ะสินอนหลับอยู่บ่คะอืมแต่ละมื้อตื่นมาก็ไปไสคะนางแต่ละมื้อตื่นมาแล้วก็ไปไสเนี่ย
โอ้ยเอ้ยกะไปกับ FC เอ FC
แต่ละมื้อน่ะใด
เออมันมีเมื่อวานนี่กะ
ป๊าดสุฉันก็บ่เคยคิดแล้วหน้าพี่ๆแนวนี้แบบว่าสิมีคนไปรับไปส่งป๊าดฉันจนขนหัวลุก
เอาจริงๆนะเธอว่านนี่ไปอัน IFC อยู่เนี่ยมาหลับไปแล้วก็พอไปฮอดแล้วก็กับข้าวนั่นเต็มโต๊ะ
อืม โอ้ยเนาะจะแม่นเพิ่นมาเลี้ยงผีอีหลีหลอเนาะสู
เออ
โพดโพพวกผีบ่พ้อข้าวสากก็กินว่าซั่นแหล้วเนาะ
เอาก็กินเนื้อ
<laughs>
ทั้งดื่มทั้งอันทั้งไวน์
จ้าพี่น้องเอาเป็นว่าติดตามมื้ออื่นเช้ากันแล้วกันค่ะมาฮอดพวกพี่ๆกันแล้วค่ะโอ้ย
ทั้งเหล้าปั้น เอาพระราชส่งข้อความไปบอกแล้วเนี่ย
อัน จั่งใดก็ ขอบบุญขอบคุณผู้ที่ไปรับเจ้ศรีเด้อจ้าคุณเอ็มแล้วก็กับเพื่อนเพิ่นเนาะขอบคุณหลายๆแล้วก็คุณหนึ่งผู้จองเจ้าของโรงแรมให้แล้วกับคุณส้มโอนะคะที่มาเป็นเพื่อน
พรุ่งนี้พร้อมเดินทาง ไม่สิ
จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าติดตามมื้ออื่นกันแล้วกันจ้าขอบคุณหลายๆมาถึงพีแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณเจอมรายังไม่ได้ตื่นนอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตื่นแล้วมันหิวข้าวเลย
เอาเหรอ